อาชีพสัปเหร่ออาชีพบริการที่ไม่ว่าใครๆก็จะได้ใช้บริการเพื่อส่งร่างกายของคนคืนสู่ธรรมชาติ แต่อาชีพนี้กลับถูกมองข้ามไม่ถูกให้ความสำคัญเท่าที่ควร วันนี้ลองเชื่อดูจะมาบอกเล่าเรื่องราว อาชีพนี้มีความสำคัญและมีค่าแค่ไหนครับ
พี่ทีครับอาชีพสัปเหร่อเนี่ยมันมีมานานแล้วไหมพี่
โอ้โหนานมากคงมีมาตั้งแต่สมัยที่คนเราเริ่มมีอารยธรรม
อืม
รู้จักดูแลคนที่เรารักก็จะเริ่มมีการเก็บศพแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นอาชีพดึกดำบรรพ์เลยดีกว่า
อืม
อย่างถ้าเกิดไปค้นคว้าข้อมูลมานิดหน่อยก็จะพบว่าถ้าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเวลาเขาเรียกสัปเหร่อเขาจะเรียกว่าขุนกะเลวราชนะครับถ้าออกเสียงไม่ผิดเนาะแล้วก็จริงๆแล้วหรือเขาจะเรียกง่ายๆว่านายป่าช้าทำหน้าที่ดูแลการแบบมัดตาสังแต่งหน้าศพดูแลให้ดูดีครับลดความสยดสยองลงส่งเขาเป็นที่สุดท้าย
แล้วอาชีพสัปเหร่อเนี่ยคนก็จะมองว่าไม่อยากทำและการสืบทอดอาชีพสัปเหร่อเนี่ยเขาสืบทอดกันยังไง
โอ้ยก็สืบทอดมาจากสัปเหร่อรุ่นก่อนๆเรียกว่าสืบทอดผ่านพิธีประสิทธิเมซึ่งพิธีเหล่านี้ก็มีตั้งแต่เบิกโลงมัดตาสังต่างๆนะครับซึ่งจะจัดเตรียมการเผาศพเรียกว่าก็สอนทั้งหมดแหละสัปเหร่อก็มีหน้าที่จริงๆมีหน้าที่ไม่ได้แค่ดูแลศพนะจริงๆก็คือเขามีหน้าที่ดูแลทั้งเมรุเลยทำความสะอาดเก็บขี้เถ้าเรียกว่าครบวงจรอยู่ในคนเดียว one stop service เลยแล้วก็อาชีพนี้จริงๆพอไปนั่งดูตกใจนะเขาบอกมีจรรยาบรรณของเขาด้วยนะจรรยาบรรณของสัปเหร่อคือไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่ว่าคุณจะเป็นใครญาติดีมีจนเขาจะเกลียดหรือคุณหรือเปล่าไม่เกี่ยวเขาต้องทำหน้าที่นี้คือไม่ว่าใครก็จะต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
เฟี้ยวเนาะ
อาชีพนี้มันเหมือนเป็นอาชีพที่ทำให้เราได้ปลงตัวเองทุกวันอะ
เขาคงเข้าใจสัจธรรมแหละก็คงเหมือนหมอที่แบบเห็นคนตายมันเป็นเรื่องที่แบบปกติก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติและคุณเองก็ต้องยอมรับทุกคนต้องยอมรับนะว่าคนเราเกิดมาเพื่อตายคุณเกิดมาเพื่อตายแน่นอนแต่ตายเมื่อไหร่ตายยังไงและคุณจะเป็นที่น่าจดจำแบบไหนอันนั้นอยู่ที่เราเลือกมากกว่าบางทีผมนั่งคิดนะถ้าคิดเรื่องตายบ่อยๆก็ดีนะเพราะบางทีอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่กลัวตายไม่ใช่แค่ไม่กลัวตายสิอาจจะทำให้รู้สึกว่าทำไมถึงต้องทำวันนี้ให้ดีบางทีพอคิดถึงเรื่องตายนะก็คิดถึงแม่เราบางทีเราแบบเอ๊ะเราปฏิบัติกับแม่เราดีพอหรือยังวะแล้วตกลงกูจะไปก่อนหรือแม่กูจะไปก่อนวะแต่คือรู้ว่าต้องไปแน่ๆมันทำให้รู้สึกว่าแบบการจะมีใครมาบอกเราว่าเฮ้ยทีอีก2เดือนตายนะไม่รู้สึกสะเทือนนะจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรอกแต่ถ้ามันจริงแล้วยังไงอะสุดท้ายก็มีหน้าที่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันบางทีไขว่คว้าอนาคตโหอีก10ปีจะเก็บเงินได้เท่านั้นเท่านี้แต่ไม่คิดเลยว่าระหว่างทางไม่รู้อีก2เดือนถึง3ปีหรือ5ปีจะตายแล้วนะวาดฝันไปอนาคตไกลใช่
มันเหมือนเราได้มุมมองอย่างหนึ่งผ่านอาชีพนี้แหละว่าจริงๆแล้วเราแค่ทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะมันก็พอ
ใช่พอวันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อนี้ก็ไปหาข้อมูลมาพอยิ่งอ่านแล้วบวกกับช่วงนี้ราหูเพิ่งเคลื่อนเนาะวันที่ถ่ายนะตกใจเหมือนกันคนใน Facebook พ่อเพื่อนแม่เพื่อนยันพ่อ แฟนหรือคนใกล้ชิดตายเป็นเบือเลยในอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยผมใช้คำว่าเป็นเบือนะเพราะมันเยอะถึงขนาดที่ว่ายุคที่มีโควิดอ่ะตอนนั้นก็ว่าคนตายเยอะใช่ไหมสำหรับผมที่มันเด้งขึ้นมาในฟีด
อืม อืม
Facebook อ่ะมันแทบจะเยอะแบบนั้นนะช่วงนี้ของผมนะ
อืม มุมมองการมองอาชีพสัปเหร่อเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างอะพี่
จากที่พี่ดูนะพี่ว่าเรื่องนี้ดีคือมันทำให้เราเข้าอกเข้าใจคนทำอาชีพสัปเหร่อมากขึ้นแล้วบทสรุปของหนังเนี่ยโคตรเรียบง่ายเลยสุดท้ายทุกคนต้องตายแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตายเมื่อไหร่สุดท้ายจากตอนนี้หรือจากตอนหลังก็จากเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าคนในปัจจุบันหรือคนที่ยังอยู่จะอยู่ยังไงและจะทำใจยังไงดีกว่าช่วงนี้ทั้งพ่อแฟนทั้งเพื่อนทั้งพี่พ่อแม่เพื่อนอะไรเงี้ยตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า
อืม
5-6 ศพเนาะในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยผมเจอ ไม่ต้องไปถึงนึกถึงแค่นั้นเอาที่ตอนพ่อเราตาย19-20
อืม
เอง สิ่งหนึ่งที่รู้ได้เลยก็คือว่าวันนั้นผมเริ่มไม่ค่อยกลัวความตาย เพราะผมเห็นแล้วว่าพ่อผมไปแบบปึ๊กไปเลย
อืม
แล้วก็ที่เขามีเรื่องเล่าว่าเฮ้ยเวลาคนตายตามันจะแข็งเป็นเมือกอะ
อืม
ผมปั๊มหัวใจพ่อวินาทีที่ผมรู้ว่าพ่อตายเราเห็นเลยว่าตาเขาเป็นเมือกแบบมันเราจ้องตาเขาด้วยไงเหมือนมันเป็นเมือกแบบวิ่งจากด้านล่างไถขึ้นไปข้างบนอะฟืบเลยแล้วตาเขาก็ไปเลย
อืม อืม
ซึ่ง มันก็เป็นบทเรียนนะครับที่ทำให้รู้ว่าความตายไม่น่ากลัวหรอกแล้วก็อย่างที่ผมคุยกับน้องๆในออฟฟิศหรือคุยกับทุกคนว่าคนเราเกิดมาเพื่อตายถ้าผมจะปลอบใจคนผมอาจจะดูแบบปลอบใจไม่ค่อยได้นะแต่ผมก็จะพูดว่าเฮ้ยทุกคนเกิดมาเพื่อตายแต่แค่ว่าเราอาจจะยังไม่ต้องรีบมันแค่ไม่พร้อมกันแล้วเราจะอยู่ยังไงจะทำประโยชน์ยังไงจะทำให้พ่อที่ตายของเราไปเนี่ยเขาภูมิใจกับเรายังไง เราจะอยู่ให้มันมีประโยชน์ยังไง ทุกครั้งที่มีคนตายมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ได้นึกถึงเช่นแบบอย่างล่าสุดพ่อแฟนตายก็รู้สึกว่าคำว่าเงินทองเอาไปไม่ได้มันเป็นจริงๆนะสุดท้ายมันเหลือไว้แต่ความดีความภูมิใจทุกคนจะนึกถึงเราจะแต่งตัวหล่อแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์แล้วมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะที่เราวางแผนว่าอีก10ปีคือผมเป็นคนที่หาเงินได้ระดับหนึ่งเนาะผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีหรอกไม่เกิน10ปีหรอกผมมีเงินถุงเงินถังรอแบบ8หลักได้เลยแต่ผมก็นั่งคิดตอนนี้คือคิดแต่ทำงานนะผมแทบไม่มีตารางเที่ยวเลยทำงานแม่งอย่างเดียวพ่อเขาเสียครั้งเนี้ยผมก็นั่งคิดนะว่าจริงๆแล้วกูอยู่เพื่อกูจะไขว่คว้าหาความสุขไม่ใช่หรอมันทำให้ความโลภในตัวมันตกทันทีเลยนะ มันเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกการมีเงินไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะควรมีควรขยันหาควรจะชาญฉลาดในการทำงานแต่มันเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเงินไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดคนเรามาไขว่คว้าหาความสุข
อืม
แล้วก็สุดท้ายคือตอนนี้นะที่คิดได้เนาะสำหรับแค่ผมที่คิดได้ในวัย30นิดๆเนาะ ก็ถ้ามันจะถึงไม่ว่ามันจะเป็นตอนที่ผมสำเร็จแล้วหรือไม่สำเร็จผมจะยินดีรับมัน ไม่ว่าจะมาแบบไหนก็ตาม เพราะรู้สึกว่าก็เกิดมาเพื่อตายถ้าไม่ยอมรับมันดิ้นรนไป <laughs> เพื่ออะไรเอาจริงพี่ก็ไม่รู้ว่าตายเป็นยังไงไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสหรอกแต่พอมันเข้าใจว่าวันหนึ่งกูต้องเดินทางไปเหมือนกันหรืออาจจะไม่ได้เดินทางตายแล้วก็คือดับตึ๊บไปเลยก็ได้ไม่รู้ไงแต่ถามว่าตอนนี้กลัวไหมไม่กลัวพูดตรงๆเลยว่าไม่กลัวแต่ไม่อยากเสียดายเสียดายในที่นี้คือทำให้แบบอย่างที่มีพูดไปว่าเราดูแลแม่เราดีหรือยังเราได้ทำให้คนรักเรามีความสุขแล้วหรือยังตัวเราได้แบบทำให้คนเขารู้สึกว่าจดจำว่าเราเป็นคนแบบไหนที่แบบที่เราต้องการแล้วหรือยังผมกลับคิดถึงในมุมความรู้สึกมากกว่าเรื่องของเงินตาแล้วไอ้เงินก็รู้สึกว่าหาได้ดูแลคนที่อยู่ให้ดีที่สุดคนที่ตายไม่ได้เกี่ยวกับเราเขาไปก็แค่ร่างเน่าไม่ได้มีอะไรเขาก็แค่ไปรอเราอีกภพภูมิหนึ่งก็ได้อันนี้ก็แค่คิดนะเพราะเราก็ต้องคิดถึงคนที่เรารักแล้วเขาตายไปเนาะแต่วันหนึ่งเราต้องตามเขาไปแหละ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจคนไม่ใช่แบบว่าอยากเจออยากนู่นอยากนี่บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายตามเนาะก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นอยากให้มองเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็ทำใจรอมาในทุกๆวันผมเชื่อว่าคุณจะทำให้คนรอบข้างคุณรักคุณมากกว่านี้มีความสุขกันมากกว่านี้และอาจจะเริ่มความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ก็ได้